ถามเรื่องของการทำงานกับแพร่ เอ่อสามปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
เอามาถึง
ครับ
เอามา มาจนถึงก่อนที่จะเริ่มปีเนี้ย ผมเห็นแม่เลี้ยงไก่กับโค้ชดานเนี่ย ติดกันตลอดเลย
ครับ
ไปไหนก็ไปดู
อืม
ไปทีมชาติก็ไปดู แล้วมีความ มีการเตรียมงานกับแม่เลี้ยงไก่ยังไง
คือต้องบอกว่าผมกับแม่นี่น่าจะช่วงนั้นน่าจะคุยตลอดเลยเฉพาะเรื่องเรื่องการทำทีมนะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วง
อืม
สามสี่ ปีที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องทีมมาตลอด แล้วก็แม่เองก็ ดูแลทีมมาตลอดนะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องของ ทีมทั้งตัวผู้เล่นเองหรือว่าการทำงานของสตาฟเองแกดูหมดทุกอย่างเลย คือการทำงานที่ผมต้องบอกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับ มันไม่เหมือนกับเจ้านายกับ
อืมอืมอืม
พนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นลักษณะของการ
อืม
ดูแลเหมือน แม่ดูแลลูกแบบเหมือนเหมือนเหมือนมันอยู่ในครอบครัวจริงๆนะครับ
อืม
เพราะว่าที่นี่มันก็เป็นเหมือนกับเป็นบ้านผมด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็มีความผูกพันกับจังหวัดด้วยนะครับ ผมว่าพอมากลับมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับรู้สึกว่า เราเรากลับมาอยู่บ้านจริงๆ แล้วก็มีแม่คอยดูแลทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงาน เรื่องนอกสนามแกดูแลหมดเลยครับ
อืม
ครับ
ครับ ก็สรุปตัวผู้เล่นกับแม่ด้วย ปรึกษาว่างบประมาณแบบนี้ขนาดนี้
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ คุยคุยกันมาตลอดเรื่องเรื่องนี้คุยกันมาตลอดเพราะว่าอย่างที่บอกไปทีมเราไม่ได้เป็นทีมที่มีเงินสูงอะไรมากนะครับแล้วงบประมาณมันค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือคือหลังจากที่ผมกลับมาจาก
เออ
ยุโรปนะอยากกลับมาจากออสเตรียกลับมาจากเยอรมันตอนนั้นก็ ก็คุยกันแนวทางตรงนี้นะครับว่าเราต้องการสร้าง สร้างทีมพร้อมกับสร้างผู้เล่นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันโจทย์แล้วก็นโยบายมันมันสอดคล้องกันนะครับก็พยายามทำตรงนี้แล้วก็เหมือนกับแบบเราพยายามสร้างเอกลักษณ์ของทีมนะ
อืม
identity เขาเรียกว่า identity นะมันมีตัวตนขึ้นมาแล้วก็สร้าง
อืม อืมอืม
วิธีการเล่นปรัชญาเนี่ยจนมันมันลงตัวเกือบทุกอย่างนะครับมันทีแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะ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 มาได้ไกลถึงขนาดนี้ในในฤดูกาลนี้เพราะว่าเราตั้ง
<chuckles> อืม
จริงๆผมคุยกับแม่ไว้ว่าเราตั้งกันแค่
อืม
อยู่ในระดับกลางๆตารางก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นถ้า
อืม
เลขสองเป็นยังไงเราขยับขยับกันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ